บันเทิงดารา คู่รักตระกูลใหญ่คู่นี้คุยกัน2อาทิตย์คบเลย มีดาราสาวเป็นแม่สื่อให้ อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานและน่ารักมากๆ ระหว่างดาราสาวนางร้ายชื่อดัง แก้มบุ๋มปียาดา สิทธาชัย และหวานใจนักธุรกิจพีทกันตพร ทายาทรุ่นที่2 เครือโรงพยาบาลดัง โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ถูกลุ้นและเชียร์ให้มีข่าวดีเร็วๆนี้จำนวนมาก สำหรับความรักของทั้งสองคน ก็มีแม่สื่อเป็นบีมาติกา ดาราสาวชื่อดัง เป็นแม่สื่อแม่ชัดให้ในรักครั้งนี้ ที่หนุ่มพีทเคยเปิดใจเปิดเผยว่า ตนนั้นคุยกับบีว่ามีใครแนะนำไหม สาวบีก็ได้แคปรูปสาวๆ ที่คิดว่าหนุ่มพีทเหมาะกับคนแบบไหน ก็แคปส่งให้พีทไม่ได้คิดอะไร บอกพีทมีเวลาว่างก็ไปส่องเอานะ คู่รักตระกูลใหญ่คู่นี้ คุยกัน2อาทิตย์คบเลย มีดาราสาวเป็นแม่สื่อให้ ที่แนะนำแก้มบุ๋มเพราะนิสัยเหมือนกัน ไม่เที่ยว ไม่ชอบกินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ทำแต่งานกัน นอกจากนี้ไม่ใช่แค่หนุ่มพีทหานะจ๊ะ แก้มบุ๋มก็ได้ทักหาบีบอกมีใครแนะนำไหม จนสาวบีก็คิดว่า เอาละสงสัยโสดจริงๆ และนึกถึงหนุ่มพีท สุดท้ายก็แนะนำเขาทั้งสองคนไปคุยกันเอง บอกพีทว่าถ้าไม่คุยกับลูกเขา คุยกันกับแม่เขาก็ได้ เพราะแม่เขาตลกคุยไม่เบื่อ แต่สรุปสุดท้ายคู่นี้เขาก็คุยกันนัดเดทกัน คุยกัน2อาทิตย์ตกลงเป็นแฟนกันเลย ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่หนึ่งนะคะ